ดอยสูงวิวสวย ห้วยน้ำขุ่น หอมกรุ่นชาอินทรีย์ เมืองคนดีศรีท่าก๊อ ไม่ย่อท้อการทำกิน เพราะเป็นถิ่นเกษตรกรรม ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า หมู่ที่ ยี่สิบหก ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ คำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก นำโดยผู้บริหารที่มีความสามารถ นายราชนพงษ์รัตนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ นายอุดอู่ยี่ และนายสันติกุลจือปา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ นายนรินทร์กาใจ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ประกอบด้วย หนึ่งสำนัก สามกอง และ หนึ่งหน่วย นางสาวกรกวินฤทธิ์จันทร์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ นางพลับพลึงประสมสวย หัวหน้าสำนักปลัด นายสุขรำไพ ผู้อำนวยการกองช่าง นางการดาอินสุวรรณ ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาววรนุชธนโรจน์รุ่งเรือง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวสุภาวดีแรงทน หัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายใน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอแม่สรวย มีระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่สรวยประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ติดกับพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลสีถ้อย และตำบลเจดีหลวง อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ทิศใต้ติดกับอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ทิศตะวันออกติดกับอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย และทิศตะวันตกติดกับอำเภอพร้าว อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ปกครองหมู่บ้านในเขตบริการสาธารณะทั้งหมด ยี่สิบแปด หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสอง คน แยกเป็นชาย เก้าพันสองร้อยหกสิบแปด คน หญิง เก้าพันแปดสิบสี่ คน ครัวเรือนประมาณ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร พืชเศรษฐกิจได้แก่ ชา กาแฟ ข้าว และลำไย โรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่ แปด แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สอง แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ เก้า แห่ง ลักษณะโดยทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ เป็นที่ราบเชิงเขา ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและป่าไม้ มีเทือกเขาสลับซับซ้อน ทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย อาทิ ไร่บุญธรรม มีลานกางเต็นท์ ถ่ายรูป และจิบกาแฟ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเก้า บ้านบาหรา ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย โฮมสเตย์บ้านดอยงาม แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ชมวิวทิวทัศน์ของนาขั้นบันได และชาพื้นถิ่นของบ้านดอยงาม โฮมสเตย์บ้านแม่จันใต้ ชุมชนเล็กๆที่มีป่าไม้และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าที่มีคุณภาพดีระดับประเทศ มีกลิ่นหอมและรสชาติอมเปรี้ยวเหมือนผลเบอร์รี่ ทำให้หมู่บ้านแม่จันใต้ กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน หก ยุทธศาสตร์ ตามแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านคุณภาพชีวิต เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จัดการด้านสวัสดิการทางสังคม สาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษา จัดการศึกษาให้มีมาตรฐาน ครูและบุคลากรมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีสาธารณูปโภคและสาธารณูปการเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนากลุ่มอาชีพในตำบล เพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจในชุมชนมีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการพัฒนาอาชีพ บนฐานแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว เพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และแหล่งท่องเที่ยว ได้รับการดูแลรักษา และประชาชนมีส่วนร่วม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมืองและการบริหาร เพื่อให้การบริหารและการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม และความร่วมมือในทุกภาคส่วน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ พร้อมขับเคลื่อนตามวิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า ยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ต่อต้านการทุจริตทุกหย่อมหญ้า กล้าเผชิญทุกปัญหา ด้วยภูมิปัญญาแห่งนวัตกรรมการเรียนรู้คู่คุณธรรม นำท้องถิ่นไปสู่การคมนาคมที่สะดวกปลอดภัย รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น